และนี่คือ Five Night at Freddy's ให้เสียงภาษาไทยโดย GAME Studio เฮ้ย หาหน้าไฟฉายพร้อม เฮ้ยจะ คงไม่มีตัวอะไรเข้ามาหรอกนะ ไหนดูสิ เฮ้ย กูยืมตังค์หน่อยดิ เฮ้ย ในตู้มีอะไรวะ เฮ้ยจะ โอ้ย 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 สองเฮียอะไรกูจะนอน คงไม่มีอะไรเข้ามาตอนนี้หรอกนะ <laughs> มันไม่รอดกูแน่ เรียบร้อย กระเป๋านะตัว เสียงอะไรอะ เอ๊ะ ยังวะ โซโล่โซโล่ไงล่ะมึง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนขอเล่นแป๊บ หุบปากซะเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ กูบอกแล้วไงหุบปาก เฮ้ยพวกมึงพูดเรื่องเฮียอะไรกันเนี่ย กูบอกไปแล้วว่าหัวฟ้านางเอกมันก็ไม่เชื่อกูหัวขาวหรอกเว้ยพ่อมึงอะ มึงดูไปกี่ตอนละ มึงก็น่าจะรู้ได้แล้วนะ ว่าหัวฟ้าน่ะนางเอก เชื่อกูเถอะหุบปาก น่าเบื่อชิบหายเลย สวัสดีนะคะ คือจะถามว่าเมื่อไหร่คุณจะอัพคลิปใหม่ละทีอ่ะอ๋อ นั่นน่ะเหรอ ก็ผมยังไม่ได้ตัดเลยนะตอนเนี้ย คลิปใหม่อ่ะ โอ้ Stardew part 4ไอสัตว์รอดูชาติหน้าเถอะโว้ย
Piemations, yeah!